ขณะที่ทางด้านของบสยนะคะก็ร่วมกับธนาคารออมสินมีการขับเคลื่อนเรื่องของแผนการช่วยเหลือกลุ่ม SME นะคะรายย่อยเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้นอกระบบนะคะที่ทางรัฐบาลมีการเปิดให้ประชาชนที่เป็นหนี้มาลงทะเบียนค่ะ ซึ่งทางด้านของบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสยนะคะเปิดเผยว่าตอนนี้ทางบสยจะร่วมกับธนาคารออมสินเดินหน้าในการแก้ไขปัญหานะคะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับปัญหาหนี้นอกระบบสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยที่มีรายได้จากอาชีพอิสระแต่เป็นหนี้นอกระบบ โดยจะมีธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทโดยบสยจะเข้าไปค้ำประกันสินเชื่อผ่านโครงการสินเชื่อ พี จี เอส สิบ กลุ่ม Small Bit ซึ่งได้รับอนุมัติในการขยายวงเงินเพิ่มเติมจำนวน สามพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมารองรับผู้ประกอบการรายย่อยกลุ่มอาชีพอิสระที่เป็นหนี้นอกระบบ ทั้งนี้บสยบอกว่าจะยังช่วยสนับสนุนให้ผู้ประกอบการกลุ่มอาชีพอิสระลดภาระเรื่องของต้นทุนด้วยเงื่อนไขการค้ำประกันสินเชื่อที่จะช่วยให้ SME สามารถผ่อนชำระหนี้ได้คล่องตัวมากขึ้นมีต้นทุนลงจากการใช้สินเชื่อในระบบและจะมีบสยเป็นผู้ช่วยค้ำประกันด้วยมาตรการยกเว้นค่าธรรมเนียมค้ำประกันสินเชื่อใน สอง ปีแรก และก็ระยะเวลาค้ำประกันสูงสุด สิบ ปีค่ะซึ่งประชาชนที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้นะคะที่สายด่วนบสย Call Center ศูนย์ สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ